บ่าวทีสวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม นะครับพฤษภาคม หกเจ็ด นะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีนะแม่แม่พี่พี่สมาชิก เอฟ ซี ครับประจำนะขอสวัสดีนะครับพี่พี่สมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้ในมาชิกก็สู้ต่อตามกันต่อกับแนวทางฮานอยผมประจำวันจันทร์นะครับที่ สิบสามนะเด้อที่มาชิกนะครับผมเนาะนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็มีทั้งแนวทางเราพัฒนาแล้วก็มีแนวทางเลขธูปตะไคร่ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้นะสมาชิกนะครับเนาะสำหรับพี่ๆสมาชิกคนไหนชื่นชอบแนวทางธูปมงคลตะไคร่ก็อย่าลืมคอยติดตามรับชมกันแล้วก็เราพัฒนาวันนี้ในสมาชิกนะครับก็มั่นใจคือเก่านะสำหรับเราพัฒนาในรอบที่ผ่านมานี่ก็เข้าที่หนึ่งหนึ่งในสมาชิกฟาดที่หนึ่งเข้าที่หนึ่งหนึ่งเลยสำหรับลาวพัฒนาก็ถือว่าปังปั๊วไม่ไหวเย็นนี้อย่าลืมนะครับเนาะหน้าไลฟ์สด สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจะหนักจะเต็มแน่นอนสายด่วนลาวพัฒนาแล้วก็มาพูดคุยกันหลังจากจบฮานอยในสมาชิก สิบเก้านาฬิกาสำหรับ แม่ๆหรือที่สมาชิกคนไหนจะเข้าห้องเรียนผมก็นะครับเย็นนี้ในสมาชิก สิบเก้านาฬิกาเด้อนะครับเปิดให้เข้าห้องเรียนฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อนะครับอ่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะพี่สมาชิกเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆพี่สมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆและก็พวกปังๆจากบ่าวทีในสมาชิกก็เต็มที่ทุกครั้งนะเต็มที่ทุกแนวทางสำหรับแนวทางผมในสมาชิกนะครับเนาะนะครับมามาดูคำเตือนนิดหนึ่งแล้วค่อยไปสรุปผลกันในสมาชิกนะครับเนาะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเด้อการนำเสนอสูตรคำนวณ แนวทางฮานอยวันนี้ในสมาชิกนะครับตัวเลขทั้งหมดคัดตัวเด่นมาจากแนวทางสูตรนะนะครับไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งในสมาชิกนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชมนะครับผมเนาะนะครับ อ่ะมาสรุปผลเมื่อวานเลยนะครับผมเนาะโอ้โหเมื่อวานนี้เหนื่อยเลยสำหรับแนวทางฮานอยผมในสมาชิกนะครับแล้วก็ทำเต็มที่แล้วนะครับผมเนาะอ่ะนะครับนักรบย่อมมีบาดแผลเนาะสมาชิกเอ้ามาดูเลยเทียบเคียงสีน้อยมีน้อยกินนะพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะนะครับสำหรับสรุปผลผมนะครับอ่ากระชาตินี่หนึ่งกระชาติห้า แปดสี่หนึ่งแปดนะกระชาติห้าแปดสี่หนึ่งแปดโอ้โหหนึ่งแปดมาในตัว อ่า เด่นเลยนี่สมาชิกสลับหนึ่งแปดเมื่อวานนะแต่ประกาศชาตินะครับผมเออ นะครับกระชาติเข้าชุดนี้นะหนึ่งแปดในมาชิกเออนะครับกระชาตินะแต่อันนี้ไม่ได้จับมาในตัวเด่นนะครับอ่าแล้วก็แปดสี่นะครับเนาะแปดสี่โอ้โหกระชาตินี้เด้งๆเลยเมื่อวานในมาชิกเออกระชาติก็ชุดนี้อีกอันนี้คือกระชาตินะนะครับอ่าเทียบเคียงให้นะครับเนาะนะครับนอยกิจนะครับเก้าศูนย์สี่หกเจ็ดในมาชิก นอยกิจเก้าศูนย์สี่หกเจ็ดนะครับผม เออนะครับหนึ่งกับแปดไม่ลงเมื่อวานนะครับเนาะอรุณสวัสดิ์ที่สมาชิกยามเช้าอยู่เด้อนะครับสำหรับพี่สมาชิกที่เพิ่งมาเจอตอนเช้าเนาะแล้วก็พิเศษอ่าสี่สองห้าศูนย์ อ่าห้าหกโอ้โหเมื่อวานนี้ห้าลงเนี่ยมาชิกนะครับเนาะห้ากับหกลงเมื่อวานผมให้หนึ่งกับแปดเนี่ยมาชิกนะครับหนึ่งไปอยู่สลักร้อยเลยโอ้ยนะครับเนาะนะครับ ไปอยู่ทำไมเจิ้นเทิร์นอยู่คนเดียวเลยนะครับตัวเดียวนี่นะครับ นะครับรอบปกติหนึ่งไปสลักร้อยเลยในมาชิกนะครับแปดไม่รู้ไปไหนแปดไม่มาเมื่อวานนะครับเอ้า ก็ทำเต็มที่เลยนะที่มาชิกเมื่อวานนี้แปดไม่ลงเลยนะครับ เออนะครับผมให้หนึ่งกับแปดในมาชิกนะครับผม นะครับสรุปโอ้โหเรียบร้อยเมื่อวานนะครับขออภัยแม่ๆไว้ด้วยกันละกันพี่มาชิกไว้ด้วยกันละกันสำหรับเมื่อวานนะครับก็ทำเต็มที่แล้วเบิ้ลไม่ลงนะนะเมื่อวานในมาชิก นะครับอ่ะเหนื่อยก็พักรักก็ไปต่อเนาะสำหรับในทางผมวันนี้ก็ตามกันต่อนะครับสำหรับในทางฮานอยวันนี้เนาะนะครับไปสู่เป็นทางทั้งสิ้นนะที่มาชิกไปสู่เป็นทางทั้งสิ้นก็เต็มที่เหมือนเดิมนะครับก็ตามสูตรตามแนวทางสำหรับในทางผมเนาะนะครับอ่ะ ตามกันต่อสำหรับวันนี้นะครับชื่นชอบแคปไว้จดไว้นะครับอย่าลืมวันนี้มีแนวทางทูบ กุมารไข่ด้วยเด้อสำหรับใครชื่นชอบนะครับ ลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยเนาะ ฮานอยนะครับ ฮานอยวันนี้วันที่ สิบสามเด้อ สิบสามทับ ห้าทับ หกเจ็ดนะเออนะครับเนาะ รัฐบาลไทยอย่าลืมนะผมสรุปโค้งสุดท้ายให้เรียบร้อยแล้วสำหรับแนวทางรัฐบาลไทย มั่นใจคือเก่าเด้อนะครับเนาะอย่าลืมติดตามรับชมนะจะได้ไม่ตกขบวน สำหรับเม็ดเดียวก็วันที่สิบห้าเช้าเดี๋ยวผมจะส่งเข้าไปในห้องเรียนนะถ้าเกิดใครชื่นชอบ นะครับอ่ะมาดูตัวเด่นเลยนะครับ <coughs> เด่นผมให้ตัวนี้นะครับวันนี้เนาะนะครับ ห้า เออนะครับในสูตรได้ห้ากับเจ็ดนะวันนี้อ่ะดูดิห้าจะลงอีกไหมเมื่อวานนี้ ห้าลงนะครับเนาะนะครับอ่ะเช่นชอบแค่ไว้จดไว้นะมาชิกจับคู่ได้เลยเด้อนะครับเนาะแล้วก็มาตามก็ด้วยจับคู่เด่นสองตัวนะนะครับ สองตัวเด่นสองตัว สองตัวเด่นนะครับ สองตัวเด่นสองตัวมีนะครับ ห้าหนึ่งนะ ห้าสอง ห้าสามเด้อนะครับ อ่า เจ็ดแปดนะ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์นะครับเนาะนะครับเอาเบิ้ลอีกเอา ห้าห้ากับ เจ็ดเจ็ดนะสลับทางเบิ้ลถ้าชอบเบิ้ลเนาะนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลยเนี่ยมาชิกเมื่อวานไม่ลงวันนี้นานวันนี้ไม่แน่นะมาชิกวันอาทิตย์ไม่ลงนะครับเบิ้ลเมื่อวาน นะวันนี้วันจันทร์นี่ต้องให้ระวังเบิ้ลไว้นะครับเอ้านะครับมาดูในตัวเน้นผมเลยนะครับเนาะ เออนะครับห้าเจ็ดเจ็ดห้าจับคู่ได้เลยแล้วก็ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์นะนะครับยังไงขอให้มาในตัวเน้นเด้อวันนี้ยังไงขอให้มาตัวเน้นเด้อนะครับเนาะนะครับ อ่าแล้วก็ห้าสามสามห้านะเอออันนี้ระวังเก้าไอระวังหกเออนะครับเนาะอ่ะให้ระวังเบิ้ลไว้อีกนะครับเนาะดูดินะครับเมื่อวานไม่ลงวันนี้ต้องระวังอีกนานนะครับชื่นชอบแค่ไว้จะไว้ขอโชคดีการสลับในชุดจับคู่เด่นสองตัวนะมาชิกนะครับ แล้วก็มาตามกันด้วยสามตัวเด่นนะ สามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับ สาม ตัวเด่น สามเด่นสามตัวมี สองห้าสามนะแล้วก็อ่าแปดเจ็ดเก้านะแล้วก็ หนึ่ง ห้าสองนะเออนะครับในชุดสามตัวก็สามชุดอีกคือเก่านะครับ นี่เลยนะครับ เก็บกาสีแดงก่อนใจร่มๆนะครับสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเด้อนะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมย้อนให้รอบหนึ่งนะครับสลับในทางฮานอยวันนี้นะก่อนที่จะแคปกันนะเห็นมาชิกห้าเจ็ดเจ็ดห้าจะพูดได้เลยเด้อแล้วก็ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ผมเน้นห้าสามกับเจ็ดเก้านะวันนี้ระวังหกกับเก้าด้วยให้ระวังเบิ้ลไว้อีกนะครับเนาะสายวิ่งสายรูดจะปลอดภัยกว่านะครับดูที่ว่าวันนี้จะลงไหมห้ากับเจ็ดนะขอโชคดีกันสำหรับในพุธจับคู่เด่นสองตัวขอให้มานะครับขอให้ลงสามตัวเด่นก็มีสองห้าสามแล้วก็แปดเจ็ดเก้าแล้วก็หนึ่งห้าสอง นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางผมอ่ะนะครับห้าสี่สามสองหนึ่งแคปเลยนะครับ อ่ะนะครับยังไงขอให้มาสองตัวสามตัวเรื่องวันนี้จะได้ปั๊วๆปังๆกันนะครับยันวันนี้อย่าลืมนะครับอ่าสิบเก้านาฬิกาเนาะสมาชิกอย่าลืมสายด่วนลาวพัฒนานะมั่นใจคือเขาจะหนักจะเต็มแน่นอนสำหรับลาวพัฒนาเย็นนี้นะครับสำหรับใครเข้าห้องเรียนก็สิบเก้านาฬิกาเด้อนะครับมาเจอกันทักทายกันหลังจากจบฮานอยยังไม่จบฮานอยหรอกนะครับยังอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็มาพูดคุยกันเย็นนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดมั่นใจคือเก่านะครับโชคดีเป็นของทุกคนนะครับช่วงนี้อากาศเย็นสดชื่นสบายดีนะครับยังไงขอให้สดชื่นกันสำหรับวันนี้ทั้งฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็ในทางอื่นๆด้วยในห้องเรียนเลขรูปตาไข่ด้วยนะวันนี้นะครับโชคดีเป็นของทุกคนไว้เจอกับผมคลิปต่อไปขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ
Let it rain. Mm, let me talk to you. Come on. Shawty got the apple bottom.